จากคลิปที่แล้วเราวัดไดโอดตัวเก่าไป วันนี้เราจะวัดตัวใหม่กันนะครับ
ไดโอดจะมี 2 ด้าน ด้าน A คือไฟเข้า ด้าน K คือไฟออก แต่ไฟไม่สามารถย้อนกลับได้นะครับ
ตัวนี้เป็นแผงไดโอดของ Toyota Altis กับ Vigo จะเหมือนกันนะครับ จะเป็น 2 ชั้นแบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้สายจำเข้ากับตัวแบตเตอรี่นะครับ เรามาวัดกันนะครับ ก็ใช้สายสีดำจิ้มกับตัวเฟรมนะครับใช้สายสีแดงจิ้มกับตัวที่จำเข้าขดลวดนะครับ ตัวนี้วัดได้ 0.4 โวลต์ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ตัวที่ 2 ขึ้น 0.4 โวลต์ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ตัวที่ 3 0.4 โวลต์ตัวนี้ใช้ได้นะครับ
กับสายมัลติมิเตอร์
พวกโดยที่เอาสายสีแดงจิ้มกับเฟรมสายสีดำจิ้มกับตัวจ้ำขดลวดนะครับเขาก็ต้องไปขึ้นนะครับใช้ได้ตัวที่ 2 ใช้ได้นะครับ ตัวที่ 3 ตัวนี้ก็คือใช้ได้นะครับ ตัวนี้มาวัดฝั่งลบกันนะครับ ฝั่งลบก็เช่นกันนะครับ ใช้สายสีแดงจิ้มกับเฟรมนะครับ ใช้สายสีดำจิ้มกับตัวที่จ้ำเข้าขดลวดนะครับ ตัวนี้ได้ 0.5 โวลต์ตัวนี้ใช้ได้นะครับ มาวัดตัวที่ 2 กันตัวนี้ก็ขึ้น 0.5 โวลต์ตัวนี้ใช้ได้นะครับเพราะตอนนี้เฟรมเขาแยกกัน
ต้องย้ายสายมัลติมิเตอร์สีแดงมาจิ้มเฟรมฝั่งซ้าย
สายสีดำจิ้มกับตัวจ้ำขดลวดนะครับได้ 0.5 โวลต์ตัวนี้ใช้ได้นะครับ
กับสายมัลติมิเตอร์
โดยใช้สายสีดำจิ้มกับเฟรมด้านล่างนะครับใช้สายสีแดงจิ้มกับตัวจ้ำขดลวดนะครับด้านนี้ต้องไม่ขึ้นเหมือนกันหมดนะครับก็คือถึงจะใช้ได้นะครับเพราะว่าไฟเขาไม่สามารถวิ่งย้อนกลับได้นะเนี่ยตัวนี้ไม่ขึ้นอย่างนี้ตัวนี้ใช้ได้นะครับแล้วมาจิ้มตัวที่2กันตัวนี้ก็0 โวลต์ใช้ได้นะครับตัวนี้ย้ายตัวสีดำมาจิ้มเฟรมฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ใช้สายสีแดงจิ้มกับตัวจ้ำขดลวดขึ้น0โวลต์ตัวนี้ตัวดีก็คือใช้ได้แบบนี้นะครับ
สรุปนะครับไดโอดที่ใช้ได้วัดฝั่งไหนขึ้นก็ต้องขึ้นเหมือนกันหมดทุกตัว ถ้าเราวัดอีกด้านไม่ขึ้นก็ต้องไม่ขึ้นเหมือนกันหมดทุกตัว สารที่ทำไดโอดในไดชาร์จส่วนใหญ่คือสารซิลิคอนจะมีค่าประมาณ 0.50 ถึง 0.70 โวลต์